นี่ครับเอาละครับสองยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาจระเข้ฟาดหางครับ back kick ทางด้านของโคตะครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกการ์ดสูงๆไว้ไม่ประมาทครับแล้วบอกต่อยท้องมาน้องต่อยมา
ดูครับบัวขาวลุยแล้วครับเดินโชว์แต่ว่าดูครับโคตะพยายามมีมาสวนขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับ
ไปครับแลกกันเลยครับ ขยับครับตอนนี้บัวขาวครับแม่พยายามที่จะมี footwork โชว์ครับ โอ้โหทางนั้นโคตะนี่ก็ ถือว่าสู้ดีครับ
เอา ว่าทำร้ายจิตใจสาวๆนี่ครับทำไมทำกันแบบนี้
ลูกนี้ ต้องบอกว่าลูกนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตะครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่บัวเลยครับ
โอ้โห
เดินโอ้โหแล้วโดนไปสามแข้งสี่แข้งแบบนี้
เอาสวนขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับโคตะมิอุระ แม่ถ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลื่อนนี้ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้วนะครับโอ้ โอ้ยโอ้ยเข้าเลย
โอ้โห
โอ้กรรมการชุมพลทนดูไม่ได้เลยครับโอ้โห
โอ้ โอ้อาจารย์ครับโหดร้ายเหลือเกินครับโอ
โอ้ย้ โอ้ยอะไรกันโอ้โห
โอ
ดูโคตะม้องโอ้โหไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่นาแบบนี้
โอ
ยังไง้ไปแล้ว
นี่ดูครับเข่าเข่าบนเวทีแต่ไปเจ็บถึงรอบๆเวทีเลยครับโอ้โห
จะบอกว่าเจ็บไปทั้งโลกครับเข่าเมื่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับ โอ้โห เอา ดูนี่แหละครับนี่คือ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series ครับเวทีราชดำเนินยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับ
อันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ครับโอ้แต่ถือว่าใส่กันเต็มครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้
เอาครับแลกกันเลยครับโอ้เข่า
อุ้ย อู้เอา โอ้ย
เอาครับโอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โยนเข่าครับ
โอ้ยไม่สงสารสาวๆเลยโอ้ย โอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นบัวขาวใจเย็นสงสารหน่อยสงสารหน่อย
โอ้ โอ้ เอาครับเอาครับแลกกันเลย
โอ้ยเอาแล้วบวกเข้าไปบวกเข้าไปโอ้
แลกกันเลยบวกครับโอ้
ไปโดนโดนไหมเสียบ
โอ้
มัด โอ้โห
โอ้โห
ดูครับ
ยังไงครับโอ
บัวขาว
้
ใจเย็นๆเรียบร้อย โอ้ หายใจไม่ทันครับ ดูครับคนอะไรโดนน็อกยังหล่อครับ
โอ้โห โอ้นี่ครับ โชว์เลยครับ แม่พอบอกว่าไม่มีการตัดสินนี่เขายกไม่มีการตัดสินกันน็อกเลยครับ
โอ้โห บันทึกไว้